สวัสดีค่ะทุกคน 皆さんこんにちは วันนี้นะคะก็มาเจอกับช่อง PariPariStory ที่ไม่ได้อัพ YouTube มานานมากไม่รู้ว่าเป็นกี่เดือน แต่คือตอนนี้นะคะก็คืออัปเดตก็คือเราเป็นชากายจินหรือว่าภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นภาษาไทยว่าคือคนที่ทำงานแล้วเนาะแล้วก็ หลังจากที่เราทำงานมาสักประมาณเดือนถึง2เดือนเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่คนเดียวมันก็เหงาๆเนาะก็เลยตัดสินใจไป อุปถัมภ์อุปการะหรืออะไรสักอย่างเนี้ยแหละแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซาโตโอยะนะคะพูดง่ายๆก็คือไปเป็น host family ของน้องแมวน้องหมา แล้วก็คือตอนนี้นางก็อยู่ข้างหลังตรงนั้น ใช่ก็คือ เราตัดสินใจเป็นซาโตโอยะนะคะก็คือน้องแมวเนาะแมวเราชื่อโอมาเมะนะคะที่แปลว่าถั่ว ก็คือเป็นชื่อที่เขาตั้งมาให้ก่อนแล้วเราก็เลยไม่ได้ตั้งใหม่ก็คือใช้ชื่อนั้นมาตั้งแต่รับน้องมาแล้วคือข้อเสียตรงที่ว่าเราไปรับแมวมาเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่าน้องอ่ะจะอายุเท่าไหร่แล้วแต่ว่าคือ ปกติแล้วอ่ะน้องแมวอ่ะเขาจะ มีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่พอเขาโตเต็มวัยปุ๊บเขาก็จะเริ่มอยากมีแฟนอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือช่วงติดสัดนั่นเองนะคะแล้วคือเหมือนเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์เราก็กำลังจะไปทำหมันน้องเพราะว่าน้องแบบติดสัดแล้วน้องแบบเสียงดังน้องร้องเสียงดังทั้งคืนเลยไม่หลับไม่นอนแล้วคือเราก็ไม่ได้นอนด้วยแล้วก็คือก็ไปรบกวน ห้องข้างๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าจะพาน้องไปทำหมันตอนนี้นะคะน้องตาไม่ดีหนึ่งข้างนะนี่ไงอม น้องชื่อโอมาเมะนะคะเป็นผู้หญิงแล้วคือก็ไปถามเพื่อนก็ไปหาข้อมูลอะไรมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่า แมวเพศเมีย ก็จะแพงกว่าแมวเพศผู้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแมวเพศเมียเนี่ยต้องแบบเหมือนผ่าท้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบมดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคเราตัดสินใจจะพาโอมาเมะไปทำหมันกันนะคะเพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยน้องเสียงดังไปหมดเลยโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปละ แล้วก็จะ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เสียค่าอะไรต่างๆนานามีวิธีการอะไรยังไงก็ไปเลยค่ะ
ก็คือเราสามารถ walk in เข้าไปในคลินิกแล้วก็พาน้องเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเขาไม่มีคิววันนั้นเขาก็จะสามารถทำให้เราได้เลย แต่ว่าด้วยความที่จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานก็เลยตัดสินใจว่าจะพาไปวันเสาร์ก็คือเช้าวันนี้เพราะต้องนอน1คืนนะคะ แล้วก็ ถ้า ไม่ walk in เราสามารถโทรไปจองได้ ถ้าเขาไม่มีคิวเขาก็จะลงคิวอะไรให้ แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนที่พาน้องไปอ่ะก็คือให้มี house อันนี้เขาเรียก house นะคะ เป็น ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก house เนาะหรือว่า cage อะไรอย่างเงี้ย ก็พาน้องเข้าไปตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าถ้ามันเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะแบบก้าวร้าวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวที่จะเอาออกจาก house มาแล้วแล้วนางจะแบบวิ่งวนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อเน็ตซักผ้าทุกคนใส่นางอีกที แล้วก็ให้นางเนี่ยเข้าไปข้างในนะคะ โอเคปะเราไปซื้อเน็ตแล้วก็พาน้องไปคลินิกกันได้ละ โอเคปะ นางก็คงยังไม่รู้ตัวแหละว่าจะพานางไปทำอะไร จะขึ้นเขียงอะไรยังไง ก็มีความสุขของนางไปนะคะ บ้านก็คือมีแต่ของเล่นนะคะ ก็คือเลี้ยงแมวเหมือนเลี้ยงลูกเลยทุกคน โอเค มาเม ปะ
上西橋西を右方向です。
แต่เรามีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะคะ ก็คือเขาให้ซื้อเน็ตที่เอาไว้ซักผ้าเนี่ย เอาคลุมแมวก่อนเพราะว่ากลัวน้องอ่ะแบบเอาออกจากเฮาแล้วน้องจะวิ่งนะคะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือน้องกลัวน้องอาละวาดก็เลยจะให้ใส่เน็ตที่ซักผ้า ซึ่งเราไม่มีเราก็จะมาซื้อที่100 เยนนะคะ ไปกันค่ะ โอเคทุกคนก็คือเอานางใส่เน็ตเสร็จเรียบร้อยก็ ให้นางเข้าไปในบ้าน อีกทีหนึ่ง โอเคโอเคโอเคไปกันไปกันไปกัน โอเค Are you ready? โอเคไปกัน แล้วที่ทุกคนเห็นนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นพับที่จะเป็นเกี่ยวกับประกันสัตว์เลี้ยงนะคะ ด้วยความที่ เวลาที่เราพาน้องๆไปคลินิกหรือว่าจะพาไปฉีดวัคซีนเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก คนญี่ปุ่นก็เลยนิยมทำประกันสัตว์เลี้ยงกันค่ะ
ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้องเนี่ยไปฝากไว้ที่คลินิกเสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือรอนานมาก เราจะมาบอกกันว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือตอนแรกใช่ไหมเราโทรไปจองค่ะ โทรไปจองเมื่อวานว่าแบบอยากพาน้องไปทำหมันนะทำหมันภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮินินชุดุสึนะคะชุดุสึที่แปลว่า operation หรือว่าการผ่าตัด แล้วก็ฮินินเนี่ยก็แปลว่าการที่ไม่ทำให้น้องท้อง ก็คือทำหมันนั่นแหละ เรียกว่าฮินินชุดุสึนะคะ แล้วก็เราก็โทรไปจองเนาะทางโทรศัพท์ แล้วถ้าเขาไม่มีคิวอะไรเงี้ยเขาก็จะลงให้ซึ่งเป็นวันนี้ แล้วเขาจะให้เราอะเอาน้องเนี่ยไปในช่วงเช้า แล้วก็ไปนอนหนึ่งคืน ก็คือเอาไปวันเสาร์ไปรับวันอาทิตย์ ซึ่งไปรับวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ในเวลาทำการของคลินิกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงวันเนี้ย เขาก็จะตรวจ ว่าแบบน้องโอเคไหมนิสัยน้องเป็นยังไงน้องกลัวคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ตาข้างหนึ่งของน้องอะมองไม่เห็นเราก็เลยให้เขาตรวจไปด้วย แล้วก็เขาก็ดูแล้วแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบคาวาอิโซที่แปลว่าแบบน่าสงสาร แต่ว่าพอหมอเขาก็บอกว่าเนี่ยทำหมันไปก่อนแล้วพวกเรื่องตาเรื่องวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้น้องแบบหายดีจากแผลผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วค่อยพาน้องไปฉีดหรือว่าพาน้องไปรักษาเรื่องตาต่อ แล้วก็ทำหมันเนี่ยนะคะก็คือค่าเสียหายเสียไป 16,500 เยนแปลงเป็นเงินไทยคือเท่านี้ เรทปัจจุบันเนาะแล้วก็คือตอนที่ตรวจอะเขาก็คือ ค่าเสียหายการทำหมันอะเรารู้อยู่แล้ว เพราะว่าเรา walk in ไปแล้วเราค่อยโทรไปจองเนาะแต่ว่าเราไม่รู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีค่าตรวจเลือดกับค่าตรวจว่าน้องอะทนยาสลบได้มากน้อยเท่าไหน ซึ่งเราอะด้วยความที่เดือนนี้เรามีรายจ่ายเยอะมากๆ เราก็เลยไม่ได้แบบเผื่อเงินตรงนี้ไป คือประเด็นก็คือว่าตอนแรกอะเราจะไม่ทำหมันน้อง เพราะว่าเรารอแบบเงินโบนัสของบอออกก่อนแล้วเราค่อยไปทำแต่ประเด็นก็คือเดือนหน้านะคะ เดือนพฤษภาเนี่ยเราจะต้องมีไปทริปกับบริษัทก็คือเป็นท่องเที่ยวประจำปีของบริษัทที่ไต้หวันแล้วซึ่งแบบ มันก็ต้องมีเงินกระเป๋าเงินติดกระเป๋า ซึ่งแบบเราจะต้องเอาไปเองค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยมันจะมีช่วงหยุดยาวที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Golden Week เนาะซึ่ง Golden Week เนี่ยก็คือหยุดตั้งแต่วันนี้ละวันที่ 29 แล้วก็คือ Golden Week เนี่ยแม่กับป้าเราจากเกาหลีมาหา ซึ่งมันก็มีค่าแบบพาไปเที่ยวค่าน้ำมันรถนั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้อีกก็เลยแบบ ไม่ได้เผื่อ ค่าทำหมันแมวไป แต่ว่าด้วยความที่เราจะไปเที่ยวอ่ะมันก็ต้องพาน้องไป นอนโรงแรม Pet Hotel อะนะ ซึ่งแบบถ้าพาน้องไปนอนโรงแรมปุ๊บอะแล้วน้องเกิดอาการติดสัตว์ขึ้นมาแล้วน้องแบบร้องโหวกเวกโวยวายอะไรเงี้ยเรากลัวว่ามันจะไปรบกวนคนอื่นแบบสัตว์ตัวอื่นหรือว่าน้องๆตัวอื่นอะไรเงี้ยแฟนเราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยให้ไปทำหมันน้องก่อนที่จะไปเที่ยวไต้หวันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจพาน้องไปทำหมันนะคะนี่คือเหตุผลหลักๆเลยแล้วก็ไม่ได้เผื่อเงินตรงนี้ไว้ก็เลยบอกหมอไปว่าเออเนี่ยขอไม่ตรวจเลือดขอไม่ตรวจแบบว่าน้องทนแบบยาสลบอะไรได้ไหมซึ่งหมอก็บอกว่างั้นก็ต้องทำใจนะถ้าจะแค่ผ่าตัดทำหมันอยู่แค่อย่างเดียวเพราะว่ากลัวว่าแบบน้องด้วยความที่แมวอะชินโซอะเหมือนชีพจรเขาอะมันเต้นอ่อนอยู่แล้วแล้วแบบถ้าเขาไปเจอแบบยาสลบอะไรเงี้ยมันอาจจะมีสิทธิ์มีความเป็นไปได้ที่น้องอาจจะเสียนะแบบมันไม่มีเงินในส่วนนี้แล้วอะเราก็เลยแบบเออเศร้าว่าแบบ แบบดูแลเขาได้ไม่สุดทางอะแบบรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเลยกลัวว่าแบบพอไปถึงแบบกำหนดไปรับนางพรุ่งนี้แล้วแบบแทนที่เราจะได้แบบพาน้องกลับมาดูแลที่บ้านต่ออะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าเราต้องไปได้ยินข่าวว่าแบบน้องเสียนะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วอะที่น้องเสียมันเป็นเพราะเราอะมันก็จะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีกอะเราก็เลยแบบ ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วจอดที่จอดรถแล้วแต่ว่ายังไม่ลงเพราะว่ารู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเลยแล้ววันนี้ก็คงรู้สึกแย่กับตัวเองไปทั้งวันอะ <sighs> แต่ก็ เป็นกำลังใจให้ถั่วของเราด้วยเป็นกำลังใจให้โอมาเมะของเราด้วยว่าแบบนางจะต้องแข็งแกร่งสินางจะต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนแล้วแบบ นางจะต้องผ่านมันไปให้ได้เราก็จะไปรอรับนางพรุ่งนี้กันเนาะว่าแบบนางจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ โอเค เป็นกำลังใจให้เราด้วย
マメ。帰るよ、帰る。帰るね。どうだった？痛かった？どうだった？マメ。痛かった？どこで切られたの？ん？ご飯は？ご飯食べる？マメ。大丈夫、大丈夫。家だよ、家。もう家に着いたよ。どこ行くの？
และนี่คือสภาพของโอมาเมะนะคะ ที่ผ่าตัดมาได้2วัน ที่เราเป็นห่วงแทบตาย เพราะว่าไม่ได้ตรวจเลือดและไม่ได้ตรวจว่าน้องทนยาสลบมากแค่ไหน สภาพก็คือนอนสบายมากๆ ก็คือกินดีอยู่ดี ไม่มีร้อง ไม่มีเจ็บ ไม่มีอะไรเลย ก็คือนอนทั้งวัน ใช้ชีวิตแบบเป็นแมวสุดๆ ก็เนี่ยร้องทุกครั้งก็จะส่ายหางดูนะมาเม เห็นไหม ก็สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วก็อีก1อาทิตย์หมอนัดไปตัดไหม โอเค ก็อีก1อาทิตย์ก็พาน้องไปตัดไหม แล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ มีคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์พาแมวไปทำหมันที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอะไรที่เพื่อนๆอยากรู้กัน แล้วก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรืออะไรก็ได้จะเข้ามาพูดคุยพูดคอมเมนต์อะไรกันก็ได้นะคะ ใครอยากถามอยากอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็คงจะปิดคลิปไปด้วยกองผ้ากองโตๆแล้วก็แมวของเราที่นอนไม่ให้เราพับผ้านะคะ ก็หวังว่าไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย